สวัสดีค่ะ วันนี้มีเรื่องที่น่าตื่นเต้นมาก ๆ มาชวนคุยกัน คือมีข่าวใหญ่ที่สื่อทั่วโลกกำลังพูดถึง แล้วก็โอ้โห สร้างความภูมิใจให้คนไทยสุด ๆ ไปเลยค่ะ
ครับผม
New York Times สื่อที่เรียกว่าเป็นเบอร์ต้น ๆ ของโลกเลยนะคะ เขาจัดอันดับ 52 สถานที่ที่ต้องไปเยือนในปี 2026 และปรากฏว่ากรุงเทพของเรานี่แหละค่ะ คว้าอันดับไปแบบสูงลิ่วเลย
ใช่ครับ แล้วเรื่องที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้เนี่ย มันมีอะไรมากกว่าแค่ตัวเลขอันดับที่สวยหรูนะ
อืม
เพราะว่าเบื้องหลังการจัดอันดับครั้งนี้ มันมีแง่มุมที่แบบน่าสนใจซ่อนอยู่เพียบเลยครับ ทั้งเรื่องมุมมองของชาวโลกที่เปลี่ยนไปต่อกรุงเทพ ไปจนถึงบริบทการแข่งขันที่ค่อนข้างเข้มข้นในภูมิภาคของเราเอง
ถูกต้องเลยค่ะ ภารกิจของเราวันนี้ก็คือ จะมาสกัดเอาเนื้อเนื้อเน้นๆจากแหล่งข้อมูลหลายชิ้นมาปะติดปะต่อกัน เพื่อจะตอบคำถามว่าทำไมจู่ๆกรุงเทพถึงได้ทะยานขึ้นมาอยู่แถวหน้าของโลกได้ขนาดนี้
ครับ
มันไม่ใช่แค่เรื่องวัดวังหรือสตรีทฟู้ดแบบเดิมๆแล้วใช่ไหมคะ แล้วที่สำคัญการยอมรับจากสื่อระดับโลกครั้งนี้เนี่ย มันไปตอบโต้อะไรบางอย่างที่กำลังเป็นกระแสร้อนแรงในโลกออนไลน์อยู่หรือเปล่า เรื่องนี้แหละค่ะที่น่าคุยมาก
น่าคุยมากครับ เพราะมันเหมือนจิ๊กซอว์ที่พอเอามาต่อกันแล้ว เห็นภาพใหญ่ที่ชัดเจนขึ้นมากเลย งั้นเรามาเริ่มแกะจากชิ้นแรกกันเลยดีกว่าครับ
ได้เลยค่ะ เอาข้อมูลตัวเลขให้ชัดๆกันก่อน New York Times จัดอันดับให้กรุงเทพเป็นเมืองที่ต้องมาเยือนในปี 2026 เป็นอันดับ 3 ของโลก
อันดับ 3 ของโลก
แล้วที่พีคกว่านั้นคือเป็นอันดับหนึ่งของเอเชียค่ะ แซงหน้าทุกเมืองที่ว่าแน่ ๆ อย่างโตเกียวหรือโซลไปเลย ตอนข่าวออกมาครั้งแรกดิฉันว่าหลายคนคงทั้งดีใจทั้งงงนะว่า เอ๊ะเกิดอะไรขึ้น
แน่นอนครับ เพราะก่อนหน้านี้เราอาจจะคุ้นเคยกับโพลท่องเที่ยวออนไลน์ หรือการจัดอันดับจากสื่อนิตยสารต่างๆ ซึ่งก็ดีใจกันเป็นครั้งคราวไป แต่ครั้งนี้มันแตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง
แตกต่างยังไงคะ
สิ่งที่ต้องขีดเส้นใต้ไว้เลยคือคำว่า New York Times นี่คือสื่อที่มีความน่าเชื่อถือสูงมากในระดับสากลครับ การประเมินของเขาเนี่ยไม่ใช่การโหวตเล่น ๆ แต่มาจากทีมงานนักข่าว บรรณาธิการที่มีกระบวนการคัดเลือกที่เข้มข้นแล้วก็เป็นระบบมาก
อ๋อ
ๆ ดังนั้นน้ำหนักมันคนละเรื่องเลยครับ มันส่งผลต่อการตัดสินใจของนักท่องเที่ยวที่มีคุณภาพทั่วโลกจริง
นั่นสิคะ พอเห็นชื่อ New York Times การันตี มาเลยทำให้คำถามต่อไปน่าสนใจขึ้นมาทันทีเลยว่า แล้วอะไรล่ะ ที่ไปเข้าตากรรมการขนาดนั้น เบื้องหลังอันดับ 3 ของโลกคืออะไรกันแน่
ๆ ครับ
ดิฉันเชื่อว่าหลายคนคงเดาว่าต้องเป็นเรื่องอาหารอร่อยแน่ ๆ แต่จากที่ไปดูข้อมูลมาหลายที่ บอกเลยค่ะว่ามันลึกซึ้งกว่านั้นเยอะ
ใช่เลยครับ นี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญมาก หลายบทวิเคราะห์มองตรงกันเลยว่า เหตุผลที่ New York Times ยกย่องกรุงเทพในครั้งนี้ มันแทบจะไม่ได้ให้น้ำหนักกับภาพจำเดิมๆที่เราคุ้นเคยกันเลย
อ้าวเหรอคะ
แต่กลับไปโฟกัสที่การเปลี่ยนแปลงแล้วก็พัฒนาการของเมืองในยุคใหม่แทน
น่าสนใจมากค่ะ และอะไรคือการเปลี่ยนแปลงที่ว่านั้น พอจะลงรายละเอียดได้ไหมคะ
หลักๆ เลยมีอยู่ 3 ประเด็นที่ถูกพูดถึงเยอะมากครับ ข้อแรกก็คือภาพลักษณ์ใหม่ของกรุงเทพที่มีความเท่ แล้วก็ไม่เคยหยุดนิ่ง มีอะไรใหม่ๆ เกิดขึ้นตลอดเวลา
อืม
ไม่ว่าจะเป็นคาเฟ่เก๋ๆ แกลเลอรี่ศิลปะ หรือบาร์บนดาดฟ้าที่สร้างสรรค์มากๆ มันคือภาพของเมืองที่มีชีวิตชีวา แล้วก็มองไปข้างหน้าตลอดเวลาครับ
พอจะนึกภาพออกเลยค่ะ แล้วข้อ 2 ล่ะคะ
ข้อ 2 นี้เป็นรูปธรรมแล้วก็จับต้องได้มากๆเลยครับ คือแลนด์มาร์คใหม่อย่างสะพานเขียว ที่เชื่อมระหว่างสวนลุมพินีกับสวนเบญจกิติ
อ๋อ สะพานเขียว
ครับ หลายคนอาจจะมองว่าเป็นแค่ทางเดินลอยฟ้าธรรมดา แต่ในสายตาของสื่อต่างชาติ เขาตีความไปไกลกว่านั้น เขาบอกว่านี่คือสัญลักษณ์ของการที่กรุงเทพพยายามสร้างพื้นที่สีเขียวคืนให้กับผู้คนใจกลางป่าคอนกรีตเลย
โห
เป็นเหมือนโอเอซิสที่ทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้น แล้วก็สร้างประสบการณ์ที่น่าประทับใจให้นักเดินทาง มันไม่ใช่แค่สร้างตึกสูงๆอย่างเดียวแล้ว
มุมมองน่าสนใจมากเลยนะคะ ไม่เคยคิดเลยว่าสะพานเขียวจะมีความหมายได้ขนาดนั้น แล้วประเด็นสุดท้ายล่ะคะ เห็นว่าเกี่ยวกับเทคโนโลยีด้วยเหรอคะ
ใช่ครับ และประเด็นนี้อาจจะทำให้หลายคนทึ่งเลย คือการที่กรุงเทพเริ่มนำเทคโนโลยีสมัยใหม่ มาใช้บริหารจัดการเมือง โดยเฉพาะการใช้ AI เข้ามาช่วยเรื่องการจราจรและผังเมือง
เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ AI จัดการจราจรนี่มันทำงานยังไง พอจะอธิบายให้เห็นภาพง่ายๆได้ไหมคะ คือมันแค่ดูข้อมูลว่ารถติดตรงไหน หรือว่ามันสามารถสั่งการเปลี่ยนสัญญาณไฟจราจรได้แบบเรียลไทม์เลย
ในเบื้องต้นเท่าที่มีข้อมูลเปิดเผยออกมานะครับ มันคือระบบที่รวบรวมข้อมูลการจราจรแบบมหาศาลเลย จากกล้องวงจรปิดทั่วกรุง จาก GPS ในรถสาธารณะ แล้วนำมาประมวลผลเพื่อคาดการณ์สภาพการจราจรล่วงหน้า
อ๋อ
ทำให้สามารถวางแผนระบายรถได้ดีขึ้น แล้วในเฟสต่อไปเนี่ย มันถูกออกแบบให้สามารถเชื่อมต่อและควบคุมสัญญาณไฟจราจรในจุดวิกฤตได้โดยอัตโนมัติ เพื่อลดปัญหาคอขวด
สุดยอดเลย
ซึ่งในมุมของสื่อต่างชาติ การที่เมืองที่เคยขึ้นชื่อว่ารถติดสาหัสอย่างกรุงเทพ กล้าที่จะลงทุน แล้วก็นำเทคโนโลยีระดับนี้มาใช้แก้ปัญหา มันแสดงถึงวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนมากว่า เมืองนี้กำลังจะพัฒนาไปอีกขั้นแล้วจริง
เข้าใจเลยค่ะ พอเอาทั้ง 3 เรื่องมารวมกัน ทั้งความเท่ของเมืองยุคใหม่ พื้นที่สีเขียวที่จับต้องได้ แล้วก็การใช้นวัตกรรมแก้ปัญหา มันเลยกลายเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆสำหรับชาวโลก
ๆ ใช่ครับ
มันคือการบอกว่ากรุงเทพไม่ได้มีดีแค่อดีต แต่ปัจจุบันและอนาคตก็น่าตื่นเต้นไม่แพ้กัน ซึ่งการที่บทวิเคราะห์หลายชิ้น เน้นเรื่องการสร้างของจริงที่จับต้องได้แบบนี้ มันทำให้ดิฉันอดคิดไม่ได้เลยว่า เขากำลังเปรียบเทียบกับอะไรบางอย่างที่มันจับต้องไม่ได้อยู่หรือเปล่าคะ
<laughs> ชงมาได้เข้าทางมากครับ ใช่เลย ประเด็นนี้เป็นเหมือนดราม่าเบื้องหลังที่หลายคนในโลกออนไลน์พูดถึงกัน และก็เป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้การจัดอันดับครั้งนี้ มันมีความหมายมากกว่าแค่เรื่องการท่องเที่ยว
อือหือ
นั่นก็คือบริบทการแข่งขันในภูมิภาค และสิ่งที่หลายคนเรียกว่าวัฒนธรรมการเคลม
มาถึงเรื่องละเอียดอ่อนจนได้ แน่นอนว่าคงหนีไม่พ้นการเปรียบเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านอย่างกัมพูชาใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ต้องบอกก่อนว่าเราจะคุยกันแบบเป็นกลางนะครับ โดยอ้างอิงจากสิ่งที่สื่อและนักวิเคราะห์หลายเจ้าเขามองกัน
ค่ะ
คือในช่วงหลายปีที่ผ่านมา มันมีปรากฏการณ์ในโลกออนไลน์ที่ฝั่งกัมพูชาพยายามจะอ้างสิทธิ์ในวัฒนธรรมหลาย ๆ อย่าง ว่าเป็นของตนเอง ไม่ว่าจะเป็นมวยไทย โขน ชุดไทย หรือแม้กระทั่งศิลปินระดับโลกอย่างลิซ่า ซึ่งก็สร้างความขุ่นเคืองใจให้คนไทยอยู่บ่อยครั้ง
จำได้เลยค่ะ มีเกร็ดเล็กๆ ที่นักข่าวคนหนึ่งเขาเขียนเปรียบเทียบไว้ได้เห็นภาพมาก เขาเล่าว่าเขาเพิ่งไปพนมเปญมา ไปดูสนามบินใหม่เตโช International Airport ที่สร้างได้ใหญ่โตอลังการมาก
ครับ
แต่บรรยากาศกลับเงียบเหงา ผู้โดยสารบางตา ตัดภาพมาที่สุวรรณภูมิหรือดอนเมืองของเราที่คนแน่นตลอดเวลา มันเป็นภาพสะท้อนอะไรบางอย่าง
เป็นการตอบโต้กระแสการเคลมเหล่านั้นแบบไม่ต้องพูดอะไรสักคำ
อ๋อ
มันชี้ให้เห็นถึงกลยุทธ์ที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ในขณะที่ฝ่ายหนึ่งอาจจะเน้นการโปรโมทสิ่งที่อยู่ในประวัติศาสตร์ แล้วก็สร้างวาทกรรมในโลกออนไลน์ อีกฝ่ายกลับมุ่งมั่นพัฒนาเมืองในยุคปัจจุบัน ให้มันดีจริง เจ๋งจริง จนโลกหันมามองเอง
เหมือนเป็นการพิสูจน์ด้วยการกระทำมากกว่าคำพูด
ประมาณนั้นเลยครับ และจุดที่ถือว่าเป็นหมัดน็อกในมุมมองของนักวิเคราะห์กลุ่มนี้ก็คือ ในรายชื่อ 52 สถานที่ทั่วโลกของ New York Times เนี่ย ไม่มีชื่อเมืองพนมเปญหรือเมืองไหนๆของกัมพูชาติดอยู่เลยแม้แต่อันดับเดียว
จริงเหรอคะ
ครับ เขาก็เลยมองกันว่า นี่เป็นการเบรกหัวทิ่มหรือดับมั่นแบบนิ่มๆ จากสื่อระดับโลก ที่ส่งสัญญาณชัดเจนว่าพวกเขามองเห็นอะไร และให้คุณค่ากับอะไรมากกว่ากัน
แต่ก็ต้องมองอีกมุมด้วยใช่ไหมคะ ว่าบางที New York Times เขาอาจจะไม่ได้สนใจดราม่าออนไลน์ในภูมิภาคเราเลยก็ได้
ถูกต้องครับ นั่นคืออีกมุมมองหนึ่งที่ต้องพิจารณาเหมือนกัน ซึ่งก็มีความเป็นไปได้สูงมากว่าทีมงานของ New York Times เขาอาจจะไม่ได้รับรู้ถึงวาทกรรมออนไลน์พวกนี้เลยด้วยซ้ำ
อืม
เขาแค่ทำหน้าที่ของเขา นั่นคือการมองหาสถานที่ที่มีเรื่องราวน่าสนใจ มีพัฒนาการที่น่าจับตา และกรุงเทพก็แค่เข้าเกณฑ์ของเขาพอดีในจังหวะนั้น
ก็คือเราไปเข้าตาเขาเอง
ใช่ครับ การที่พนมเปญไม่ติดอันดับอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับการดับมั่นอะไรเลย แต่แค่เรื่องราวของพนมเปญในตอนนี้ยังไม่แข็งแรงพอในสายตาของเขาเท่านั้นเอง การมองว่ามันเป็นการตอบโต้กันอาจจะเป็นแค่การตีความของฝั่งเราที่อยู่ในบริบทนี้ก็ได้ครับ
การมองแบบนี้ก็ทำให้เราไม่หลงไปกับความรู้สึกสะใจจนเกินไปนะคะ แต่กลับมาโฟกัสที่การพัฒนาตัวเองจริง ๆ ซึ่งก็ดีเหมือนกัน แล้วพอเราได้รับการยอมรับระดับนี้แล้ว มันจะส่งผลกระทบอะไรต่ออนาคตของกรุงเทพบ้างคะ ในบทความต่างๆ เขาคาดการณ์กันไว้ยังไงบ้าง
เขาใช้คำที่น่าตื่นเต้นมากครับ เขาบอกว่านี่คือตั๋วทอง หรือใบเบิกทางสีทอง สู่การพัฒนาเมืองใน step ต่อไป
ตั๋วทองเลย
ครับ เพราะมันไม่ใช่แค่รางวัลที่เอาไว้โชว์สวยๆ แต่มันเป็นเครื่องมือทางการตลาดที่ทรงพลังมหาศาล
ทรงพลังขนาดไหนคะ
ต้องเข้าใจก่อนว่ากลุ่มผู้อ่านของ New York Times ส่วนใหญ่เป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวคุณภาพสูง มีกำลังซื้อ มีการศึกษาและก็มองหาประสบการณ์การเดินทางที่มีคุณค่า ไม่ใช่แค่มาเที่ยวตามกระแส
ค่ะ
การที่กรุงเทพติด top 3 ใน list ของพวกเขา มันเหมือนเป็นการปักธงบอกคนกลุ่มนี้ทั่วโลกว่า ที่นี่คือจุดหมายปลายทางที่คุณต้องมา
อือหือ
ดังนั้นหลายฝ่ายคาดการณ์ตรงกันว่าในปี 2026 หรืออาจจะก่อนหน้านั้น ไทยต้องเตรียมรับมือกับสิ่งที่เรียกว่า คลื่นมนุษย์ หรือนักท่องเที่ยวคุณภาพจำนวนมหาศาลที่จะหลั่งไหลเข้ามา
ฟังดูเป็นทั้งโอกาสและความท้าทายมหาศาลเลยนะคะ แปลว่าเราจะทำตัวเหมือนเดิมไม่ได้แล้ว
ไม่ได้เด็ดขาดครับ การยอมรับครั้งนี้มันมาพร้อมกับความคาดหวังที่สูงขึ้นเป็นเท่าตัวเลย มันเหมือนเป็นแรงผลักดันชั้นดีให้ภาครัฐและเอกชน ต้องรีบทำแผนพัฒนาต่างๆ ที่เคยพูดไว้ให้เป็นจริงเสียที
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นโครงการเมืองเดินได้ การปรับปรุงทางเท้าให้เรียบกริบเหมือนในต่างประเทศ หรือการผลักดันรถเมล์ไฟฟ้า EV Bus ให้ครอบคลุมทั่วเมือง
อืม
คือสิ่งที่เคยเป็นแค่นโยบายในกระดาษ ตอนนี้มันมีความจำเป็นเร่งด่วนที่ต้องทำให้สำเร็จ เพื่อรองรับสายตาของชาวโลกที่จะจับจ้องมาที่เรา
เหมือนโดนสปอตไลท์ส่องแล้วจะหยุดเต้นไม่ได้ <laughs> แต่ก็นับว่าเป็นเรื่องดีนะคะ แต่ดิฉันก็ยังมีคำถามค้างคาใจอยู่นะคะว่า ทั้งหมดที่เราคุยกันมา ทั้งสะพานเขียว ทั้ง AI มันเป็นเรื่องของการพัฒนาทางวัตถุ แล้วเสน่ห์ที่มันจับต้องไม่ได้อย่างความเป็นไทยที่เราภูมิใจกันนักหนา มันยังสำคัญอยู่ไหมคะ ในสายตาของโลกยุคใหม่
คำถามดีมากครับ และคำตอบก็คือสำคัญที่สุดเลยครับ
หรือคะ
นี่คือประเด็นสุดท้ายที่บทความส่วนใหญ่พูดถึงตรงกันว่า มันคือหัวใจของความสำเร็จครั้งนี้เลย
ยังไงคะ
คือเทคโนโลยีอย่าง AI หรือการสร้างเมืองให้ทันสมัยเนี่ย ประเทศไหนมีเงินก็สร้างได้ แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่มีนวัตกรรมไหนในโลกจะลอกเลียนแบบได้ ก็คือซอฟต์พาวเวอร์ที่มาจากตัวตนของคนจริง
อ๋อ
ๆ มีบทความหนึ่งใช้คำเปรียบเทียบที่คมคายมาก เขาบอกว่า ในขณะที่คนอื่นอาจจะเก่งเรื่องการใช้ปากสร้างเรื่องราว แต่คนไทยเก่งเรื่องการใช้ฝีมือและการกระทำสร้างสิ่งที่โลกยอมรับ
โห คมมากค่ะ
และสิ่งที่โลกยอมรับในตัวตนของเราก็คือ ความจริงใจ น้ำใจ อัธยาศัย และรอยยิ้ม สิ่งเหล่านี้แหละที่เขาเรียกว่าของแท้
อ๋อ หมายความว่าการพัฒนาเมืองที่ทันสมัย มันเป็นเหมือนโครงสร้างพื้นฐานที่ดี แต่สิ่งที่ทำให้นักท่องเที่ยวประทับใจจริง ๆ ก็คือประสบการณ์ที่ได้รับจากผู้คน
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ สื่อที่มีประสบการณ์ยาวนานอย่าง New York Times เขามองออกครับว่าอะไรคือเนื้อแท้ที่ทรงคุณค่า และอะไรเป็นแค่การจัดฉากเพื่อสร้างภาพลักษณ์ไปวันๆ
ค่ะ
การที่กรุงเทพมีทั้งการพัฒนาทางกายภาพที่น่าตื่นตาตื่นใจ ควบคู่ไปกับเสน่ห์ของผู้คนที่ไม่มีใครเหมือน มันเลยกลายเป็นส่วนผสมที่ลงตัวและทรงพลังที่สุด ชัยชนะครั้งนี้จึงมาจากความจริงล้วนๆที่สั่งสมมาในวัฒนธรรมของเรา ไม่ใช่สิ่งที่สร้างได้ในชั่วข้ามคืน
ฟังแบบนี้แล้วก็ยิ่งรู้สึกภูมิใจขึ้นไปอีกนะคะ งั้นเรามาสรุปภาพรวมทั้งหมดอีกที การที่กรุงเทพได้รับการจัดอันดับจาก New York Times ครั้งนี้ มันจึงเป็นมากกว่าแค่ตัวเลข
ครับ
แต่มันคือการประกาศให้โลกรู้ว่า กรุงเทพกำลังก้าวไปข้างหน้าด้วยภาพลักษณ์ใหม่ที่ทันสมัย เป็นเครื่องมือทางการตลาดชั้นเยี่ยมที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวคุณภาพ และยังอาจเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในบริบทการแข่งขันของภูมิภาคด้วย
ใช่ครับ และอย่างที่บอกไปว่านี่ไม่ใช่จุดสิ้นสุด แต่มันคือจุดเริ่มต้น มันได้สร้างมาตรฐานใหม่ และความคาดหวังที่สูงขึ้นมาก ความท้าทายที่แท้จริงหลังจากนี้คือ เราจะสามารถเปลี่ยนคำชื่นชมเหล่านี้ ให้กลายเป็นการเติบโตทางเศรษฐกิจ และคุณภาพชีวิตที่ยั่งยืนได้จริง ๆ หรือไม่
อืม
และจะทำอย่างไรให้ประสบการณ์ของผู้มาเยือนดียิ่งขึ้นไปอีก ควบคู่ไปกับการรักษาคุณภาพชีวิตที่ดีของคนกรุงเทพเองด้วย
ก็คือการพยายามมองทะลุเข้าไปให้เห็นเบื้องหลังของข่าวใหญ่ข่าวนี้ ซึ่งมันมีมิติที่ซับซ้อนและน่าสนใจกว่าที่เห็นตามพาดหัวข่าวเยอะเลยนะคะ
และมันก็ทิ้งคำถามให้เราได้กลับไปขบคิดกันต่อได้อีกด้วยนะครับ
ใช่เลยค่ะ เพราะตลอดการพูดคุยของเราวันนี้ เรามองผ่านสายตาของคนนอกเป็นหลัก คำถามสุดท้ายที่เราอยากจะทิ้งไว้ให้ผู้ฟังได้ลองไปคิดต่อกันเล่นๆ ก็คือ นอกเหนือจากการยอมรับจากทั่วโลกแล้ว อะไรคือสิ่งที่คนกรุงเทพหรือคนไทยเอง มองเป็นเสน่ห์ที่แท้จริงของเมืองหลวงแห่งนี้ ที่เราอยากจะรักษาและพัฒนาต่อไปให้ยั่งยืนที่สุดคะ